กินเข่าแหล่วยัง แปลว่า กินข้าวหรือยัง อีหล่ามาเป็นตาฮักแท้น้อ แปลว่า น้องสาวทำไมถึงน่ารักจังเลย สิไปไสน้อมื่อนี่ แปลว่า วันนี้จะไปไหนเหรอ อ้ายถ่าอยู่เฮือนเด้อ แปลว่า พี่รออยู่ที่บ้านนะ ฟ่าว ๆ เด้อ อ้ายถ่าโดนแล่ว แปลว่า รีบ ๆ หน่อยนะ พี่รอนานแล้ว ย่างจนเกิบขาดเบิดแล่ว แปลว่า เดินจนรองเท้าขาดหมดแล้ว ไปเบิ่งหมอลำนำอ้ายบอมื่อนี่ แปลว่า ไปดูหมอลำกับพี่ไหมวันนี้ กินเข่าแหล่วยัง แปลว่า กินข้าวหรือยัง อีหล่ามาเป็นตาฮักแท้น้อ แปลว่า น้องสาวทำไมถึงน่ารักจังเลย สิไปไสน้อมื่อนี่ แปลว่า วันนี้จะไปไหนเหรอ อ้ายถ่าอยู่เฮือนเด้อ แปลว่า พี่รออยู่ที่บ้านนะ ฟ่าว ๆ เด้อ อ้ายถ่าโดนแล่ว แปลว่า รีบ ๆ หน่อยนะ พี่รอนานแล้ว ย่างจนเกิบขาดเบิดแล่ว แปลว่า เดินจนรองเท้าขาดหมดแล้ว ไปเบิ่งหมอลำนำอ้ายบอมื่อนี่ แปลว่า ไปดูหมอลำกับพี่ไหมวันนี้ กินเข่าแหล่วยัง แปลว่า กินข้าวหรือยัง อีหล่ามาเป็นตาฮักแท้น้อ แปลว่า น้องสาวทำไมถึงน่ารักจังเลย สิไปไสน้อมื่อนี่ แปลว่า วันนี้จะไปไหนเหรอ อ้ายถ่าอยู่เฮือนเด้อ แปลว่า พี่รออยู่ที่บ้านนะ ฟ่าว ๆ เด้อ อ้ายถ่าโดนแล่ว แปลว่า รีบ ๆ หน่อยนะ พี่รอนานแล้ว ย่างจนเกิบขาดเบิดแล่ว แปลว่า